ค่ะ บัดนี้ก็สิมาต่อเสาอีกนะคะนี่ มีหกต้นนะคะเด้อ นี่ค่ะ ต่อ เพื่อยันอันนี้มันหักเนาะค่ะเนาะ หนักแท้บ่ติ๊ก เดี๋ยวหามเอาลูก หนักแท้บ่
เอาไม้สอดแล้วก็หามเอา
เอาไม้สอดแล้วก็หาม ปันค่าแรงเด้อ เด้อ สวยแล้วนะ
เอาไว้ใส่ ตั้งไว้แถวนี้เด้อ อันนั้นเนาะ บ่เป็นแบบไหนเขาบอก
โอ้ย หาว่าตุกค่อยเอ็นไม่เป็น
เป็นอยู่
โอ้ย อยากซอยก็ยาก
เดี๋ยวเจ็บแอว
โอ้ย หลายคนเนาะ อันนี้นะเราเขาตุกค่อยไปวางไว้พุ้นแล้วบ่ลุง
วางเลยก็ได้
วางลายเสาเลยเนาะ
ลายเสาเลย เอามาได้
โอ้โห ถ้าเอามาได้ว่าซั่น
เข้าเลยบ่
มีเอาไม้หาม มีเอาไม้หามเอาบ่ มองหันสุดยาวนะ
ไม่ได้จับให้มันเลื่อน
เอาละ เอาไว้หั่นละ เอาไว้หั่นละ
แปดศอก สามสี่ เอาเครื่องกายไปฟาด
โอ้ แห้งแท้ เอาผู้เดียวเลยชนนี่ เอาไว้หั่นละ เอาดูว่าจะจัดเอาเนาะ ปักไว้ ปักไว้ตรงนี้ละ เดี๋ยวเราค่อยจะเอาเข้าไปเอง
เนาะ
นะ มันได้ลงที่นะ
ขาลอยเล่น
ได้
ไปแล้ว
เอามานำเขาได้
โอ้ไหวแล้วบัดนี้ ไอ้ติ๊กแบะผู้เดียวไอ้ติ๊ก อ้าวมันก็ไหวแล้วไอ้ติ๊กแบะเด้อ ข้าวเดียวเท่านั้นแหละ
ห้องมันเด้ หลังนี้
หนักไปละ
นั่น หั่นให้มันแน่นนะเนาะ
เออ
โลดที่สองปี
เลือกที่สองทีแล้วบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็มาเสริม <laughs> ข่อยคิดว่ามันสิบ่ถึงอันนั้นนะข่อยว่าสิเอามาต่อตีนเสาดิสะดอกพัดเอามาค้ำแบบนั้นอุดการข่อยคิดบ่ถึงแล้วค่ะว่าลุงถิ่นสร้างเสาเม็ดเดียวคนซ้ำได้ข่อยยังบ่รู้เลยอ๋อเม็ดซ้ำนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ67ท่านสวัสดีค่ะ
จัดล้อ
ลุงถิ่นจะล็อกคอมเมนต์ไว้เห็นอย่าง สวัสดีค่ะหนุมานสวัสดีค่ะ
ล็อกคอมเมนต์อยู่เหรอ โอเค ครับ เริ่มรถไปแล้ว
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
แล้วอันนี้ก็ แล้วหาซื้อปูนมาโปะแค่ ต้องกับยา
ยาว
แค่ใช้เวลาเลยนะมันเหมย <laughs> ไปตลาด โอ้ยคือได้อันนี้น้ำนี่ ตัดห่างมันยัง
อ่ะแม่
ฮะ ไม่ได้ตัดบ่ โอ้ย ไม่ไข่ซ้ำเลย เย็บจะเด้อไม่ไข่นี่
เด็กค่ะเด็กค่ะ
มันมีจะหา
ขนาดมียาหาได้น่ะ โอ้ ยังมีหินนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยานอยู่เลย ห้ำ มันทำไม่ได้จิดูเฮาได้เนาะ
โจ้
เออ
มันมีคำว่าสงสารได้
เอา ถอนไม่ได้ไหลบ่
มาช่วยงาน
เอาคุยเลยเหรอ
แมงเงาแล้ว
ค่ะแม่ต้อย บ่มาก็บ่แล้ว ลุงถิ่นก็สิหวนๆ อยู่ ก็เลยมาเป็นหมู่ลาว
มาแล้ว มีมา มีแล้วได้งาน ก็รู้ยัง
ยัง
ค่ะ อ่ะ สิเบิ่งสั่งเนาะ ค่ะ
มันทำเพิ่นเนาะ สิจะทำ
ถ้ามันห้ามซะเบิ่งเอาเห็นบ่ เพิ่นน่ะเจอบุญสุนทานที่บ่เห็นบ่ ได้แต่มันน้อยโพดแล้วเห็นบ่
เสาอันนี้ 1,200 ค่ะแม่ ต้นละ 200 ค่ะ สั่งมาหกต้น พออยู่
เบื่อรับบ่
สวัสดีครับโทมัส สวัสดีค่ะแม่แซมแซม สวัสดีค่ะแม่แซมแซมหรือพ่อแซมแซม เอิ้นแม่ลูกเดียวแล้ว ไม่ได้เข้ามา เอิ้นแม่ลูกเดียวเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ หนูลำแม่อย่างเดียวเลยนะคะ แม่แม่ค่ะ แม่แม่ FC ทุกๆ คนนะคะเด้อ ค่ะ ป้าถอนมาตรวจงาน มาคุมงานบ่ซั่น <laughs> ก็มาดู จะว่าบอกกำลังไถนาอยู่หั่นนะ ก็เลยว่าลุงถิ่นแล้วรื้อบ้านเขาหรือยัง เขาก็คิดอยู่แล้ว ก็เลยว่าตะมอกไปไถตะกร้าก่อน เพราะว่าต้องใช้เครื่องสูบน้ำไงคะ ต้องมาเอาเครื่องสูบน้ำลง ก่อนหนูสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิดผ้ายังไม่ได้ตากอยู่เลย ปั้นผ้าไว้ยังไม่ได้ตาก จักสิตากให้บ่ตาก ก็เลยบอกไปก่อน เพราะว่าพ่อแบบเราไปจอดรถถามหั้นนะว่าเอาไปลงไส เขาบอกว่าไปถามมาบ้านไอเด่นอยู่ไสเด้อ ลุงถิ่นอยู่พู้นแหละ เขาก็บอกว่าสิเนาะ เดี๋ยวค่อยตามไป เขาก็เอิ้นบอกเรามา เออ พอมาก็เห็นกันอยู่กลางทาง กระจายค่าแรงกันกลางทางเลย <laughs> ได้การเด้อเนาะ ป้าอ่านไปโลดเด้อ ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะพี่คุณช้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการฝน สวัสดีค่ะ ค่ะ มาเฮ็ดเฮือนให้น้องนะคะเนาะ สุดหรูหราแล้วล่ะค่ะนี่ หลังคาบ้านเขาก็ได้ใหม่แล้วนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคันเบิ่งว่าจ่ายค่าช่างแล้วเหลือเท่าไหร่เนาะ ค่ะข่าวสารกับของแม่ลิ้นกับของแม่ลิซ่าเนาะค่ะกระสอบหนึ่งเนาะกระสอบละ1,400เด้อค่ะเด้อข้าวสารเนาะค่ะเนาะค่ะของแม่ลิซ่ากับของแม่ลิ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวของแม่ต้อยกับของแม่แหม่มก็สิเป็นหลังคาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าเกิด มันบ่จังใดก็เดี๋ยวสิเบิ่งไม้อัดให้น้องพร้อมหั้นนะค่ะถ้ามันเหลือนะถ้าเหลือสังกะสีกับอันนี้แล้วกับจ่ายค่าแรงแล้วก็ สิซื้อไม้อัดมาให้ช่างเพิ่นตีให้น้องเนาะค่ะเนาะ
โจมันจะงา
ค่ะขอบคุณแม่แหม่มแม่ต้อยแม่ลิ้นแม่ ลิซ่าหลายๆเด้อค่ะแล้วก็ FC ของเฮาทุกๆคนนะคะเด้อที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูตั้งแต่ต้นเสมอมาเนาะค่ะแล้วก็ให้พวกหนูมีวันนี้กะแม่ๆ FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเด้อค่ะที่ความให้ความอหย่างก็เกื้อกูล อุ่นเจือพวกหนูมาตลอดเนาะค่ะเนาะค่ะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเด้อ ค่ะหนูก็จักสิตอบแทนจังไดเนาะค่ะมีแต่หน่อไม้กับผักหวานละยามนี้ก็ <laughs> ค่ะผู้ใดเอาอันใดก็บอกหนูนะคะเด้อก็สิหาหน่อไม้ ให้เนาะผู้ใดมากะ ค่ะส่วนมากก็จักดูสิตอบแทนจังใดเนาะค่ะนอกจากคำขอบคุณแม่ๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะเบิ่งช่างก็ได้ค่ะโอ้ยตั้งแต่เช้า ทั้งลื้อทั้งมุงนะคะมื้อนี้น่ะหนูก็มาเอาข่อยเขาลงพักจักเทื่อแล้วหนูก็เลยว่า แล้วเรื่องเลยว่า ตอนลื้อเสร็จก็ลงมาพักแล้วก็ขึ้นปกเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็กินข้าวเที่ยงเนี่ยอันนี้ก็ต่อเลยนะคะนี่ เพิ่นฟ้าวย่านฝนตกเพิ่นว่า <laughs> ค่ะ
ทำไมไม่สกิน เอาเอียง
นี่เหลืออีก3เสาเนาะไวขนาดเลย
เออ นี่แล้วคอยว่าเป็น ไป เอาเจ้าเย็นวะ เนี่ยอย่าเบิ่งครับเอ้ย
<laughs> เล็งคักๆเด้อ <laughs> ผู้หนึงดึงผู้หนึงเล็งค่ะเอาซอยกันเข่ามา
เอาแห้งเลย
ค่ะช่างเก่งจริงๆทำงานไวมากๆสุดยอดเดี๋ยวหนูสิจองไว้เนาะแม่สุจิตาเนาะ เดี๋ยวจองเฮ็ดเฮือนให้เด้อ
โอ้สั่งอันนี้มีเหือหวาวเด้อ สุดยอด
หนูสิเฮ็ดครัวหนูอยู่
ปูกระเบื้องบ่อเพนเลอบ่ นะ อันนี้นี่ช่างไม้
จะเป็นช่างไม้บ่
ช่างไม้ช่างเหล็ก
ลุงทินข้างหลัง เอาน็อตมาหมุนสิ ลุงทินเอาน็อตไปก่อน อยู่แผนกน็อต โอ้โห เดี๋ยวค่อยเข่าเด้อ เจ้าออกมา โอ้ย บอกน็อตน็อตยังไปหามสาวเสยอยู่ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว
หรือเอาทั้งพีบ่เรื่องบุญ
ค้อน ค้อน ไม่ คือบ่บอก โอ้ย ลุง
ยาก
ก็เอาเชือกลากมาเลย อันนี้บอลุงเสากลางนะ
โอเค โอเค
โอ้ ขอบคุณช่างเป็นอย่างสูง ถูกใจทันใจค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยเด้อ ที่บ่ให้หนูหลายมื้อ ว่าซั่น หนูยังว่าจักมื้อสิแล้วนี่ หนูคิดนะ เพราะว่าเฮือนหนูมันหลายเวลา หลายเวลาไง อันนี้ต้องได้นูนขึ้นอีกไหมลุง ช่วยไหม
ช่วย
ฮะ โอ้ย ช่วย คนที่กระโดดเขาเลยได้ไหมนี่
โอเค
ที่ให้บอกอะไรก็บอกมาเดี๋ยวนี้ให้ช่วย ลองตีนก่อน พอไหม พอไหมลุง เอาอะไร เอาใส่อีกเหรอ
เอาช้อนเดียว
พอไหม
เอ้ย มันต้องหอม
เธอพามาพี่บอก เอาตูดมา ตูดมา ตูด
เดี๋ยวเอาไม้ก้อนมาหอม
ถ้าตูดไปมันก็ล้ม มันก็ล้ม
เอาไม้มา เออ อันนี้ออกมาไหม
อ่ะ หอมอีกทาง
สูงพอปะ พอไหม พอดีเนาะ พอดีเนาะ
ในการนะ
ไม่
ไม่ อยู่เสื้อเดียวตลอด
สวัสดีค่ะ กระเพาะดัน พอดี โอเค โอ้ ลมดัน
เต็มหน้า พอประคองได้ เดี๋ยววันที่ 1 เนี่ย เดี๋ยวถึงวันที่ 1 เงินสั่งรื้อใหม่เลย
ถ้าเกิดอันพอแล้วซื้อไม้ฝา
อยากให้เธอ
ไม้อัดนะลูกพิน
ฮะ
เอาไม้อัดมาอัดอยู่บ่
มันเพาะมาอัดงูไม่อัดกะ
เอามาอัดมองเลยลุง
นี่เจ้า
อัดมองเลย
ไอ้ฝ่ายแล้วบ่
เออ มีต้องเอานะเอาไปช่องผู้บ่าวนี่หัวนี่ เอาไปช่องผู้บ่าวนี่หัวนี่ สวัสดีค่ะ ช่างเก่งจริงๆทำไวสุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะพี่
ต้องถามช้างมันไม้อัดแบบเด้ออันนี้มีอยู่จ้าแล้วต้องถามช้างนำ
ค่ะขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะที่เข้ามากด
เคบ่
โอเคแล้ว
ไลค์ติดตามช่อง YouTube ให้ ค่ะแม่ลิซ่าหนูยังข่าวบ่เห็นนะคะเด้อแม่ลิซ่าค่ะกราบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นานให้บอก หลงตลอดเลยว่า
พี่เสงี่ยมบัวทองสวัสดีค่
ตีแล้วไม่ตีกันผิด
บ่ได้ห้องพระเจ้า
ะ
ห้องวันนี้นะ
ค่ะ พี่เพียงหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องพี่ลิซ่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม้มันเป็นเรื่องไม้ เอามาตีฝา
ไม้ตีฝาแบบเลอหัวหน้า
อันน่ะมันเป็นแผ่นไปเลย
แผ่นจากวาด500ไม้อัด
ไม่อัดเอาธรรมดานี่
เออ
มันได้ภายนอก
เออ
มันจะ
โอ้แล้วคือคน
ถือน้ำมันก็ถือ
ต้องเอากระเบื้องบ่
ประมาณเป็นประมาณนั้นแหละ
กระเบื้องแผ่นเท่าไหร่
กระเบื้องมันจะ อยู่ที่ แผ่นเนี้ยแผ่นน้อย
เอาก็แผ่นใหญ่ฝาติดเลยเดี๋ยว
ถ้าแผ่นใหญ่ก็2 เมตรคูณ เมตร 20 2 เมตร 20คูณ2 เมตรเมตร 20
เออแล้วจะสั่งมาคูณเธอ
แต่ว่ามันเอ็ดยากได้บัดมันเยอะ
เออ
อ้าวมันก็โป๊ะตีฝาเลยเหรออ่ะ
มันเอ็ดยาก
บอก
ต้องเสือสางเสือสาง
เจ้าเอาจากแผ่นเอาสามแผ่นบอก
มันบ่ได้โป๊ะเข้าแบบเด้ได้
เอ อ
ต้องลงมือมาไว้นะต้องมา
ให้หนูอ่านนะมาแปะโมเอาเลยเหรอ
แต่มัน
เอาใช้แผ่นครึ่งเอา60
เออ
60
เดี๋ยวเฮาคิดเบิ่งเงินแล้ว ให้เจ้ามาตีให้น้องจะบอก ทางนั้นน่ะเอาสังกะสีออกบอก หรือว่าจังได
สี่
มันสิใส่จากแผ่น
ถ้าแผ่นเนื้อนะสองแผ่น
สองแผ่น
เดี๋ยวมันได้ระว่างไปได้มันเตะ
ก็เจ้าเอาง่ายๆของเจ้านะแม่เจ้ากะว่าเจ้าเอ็นง่ายนะแม่
เออกาแตะนะ แตะดอก
ถ้าแผ่นนั้นก็
สังกะสีในสี่แผ่น
ถ้าแผ่นน้อย ประมาณ5 แผ่น
ห้าแผ่นบ่
แผ่นน้อยก็ดียกง่าย
สี่แผ่นป่า
ถือง่ายระวัง
ให้เราแล้วคำนวณ
แต่ว่าแผ่นน้อยก็ต้องเบิ่งว่า ตัวเขาตีเสื้อข้างใน มันได้ไหมอันนี้
โอ้มันต้องมีไม้
เออ
มันได้ว่างไม้เบิดเลยได้ไหม
เออนั่นแหละมันต้องไปเบิ่งตัวเก่ามันนำมีแม่
บอก บอก
เฮาซื้อมีแม่นเฮาเราซื้อแต่แผ่นมาอย่างเดียวได้เฮาต้องไปเบิ่งตัวในว่าเฮาละตีตะปูได้เท่าเลอ
มันโตหมู่นั้น
เออตัวที่เฮาละตีเสื้อนะ
พี่บ่าวหัวใจหล่อคุณป้าหัวใจสวยก็
ไม้ที่ตีประกบอ่ะ
มันได้ว่างไม้ไม้หมดแล้วไม่เซ็น
ขอบคุณค่ะ ไม้เส้นเขาก็ไม่ได้
ไม่เซ็นได้ละโอเค
ถ้าว่าอะไรเออจะหิงออกไว้ทุน
นะเห็นวันที่หนึ่งนี่ก็ชื่อวันที่หนึ่งเอง
เออ
รางวัลที่หนึ่งก่อน
อวยพรจะถึกเด้อ
เดี๋ยวพี่ต้อยเดี๋ยวพี่ต้อยเยอรมันมันก็ชื่อวันที่หนึ่งเดี๋ยวมันก็
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอก
จัดการเรื่องใหม่เลยนะ
ขอให้ชมพรปากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้อ
นะ
เนาะ
60 ล้านเลย
โอสาธุ60 ล้านบ้านกกอกกับบ้านคุณบุญสิทลายหากันเลยเนาะแม่ต้อยเนาะ
60 ล้าน
แม่ต้อย น้องเด่นกับน้องติ๊กบอกว่าแม่ต้อยนะ 60 ล้านว่า
เอาป่านพุ่นแล้ว เอาลงไม้รถเนาะ
อันนี้บ่ยกเลย
สั้นโอ้ยเนาะ
ยกออกเลย อันนี้นะ ยกออกเลย
เฮ็ดบ้านเดียวกระไดสามคันขึ้นเลย
เชื่อแล้วเอ้ยใหญ่อะผู้นั้นบ่เอ้ยใหญ่บ่
พอตัว
เอ้ยใหญ่อนุญาตจะบอกขอที่ทั้งหน้าผู้เธอน้องเสีย น่าที่บอกอันนี้พี่สาวมานะพี่สาวบอกว่าอนุญาตให้ที่
มางเอาเลยอันนี้โอ้ได้การ
มองพอนะก็ได้เนาะ มองเฮินเก้าพอเนาะ น่า
ว่าเห็น
เดี๋ยวชื่อวันที่หนึ่งเดี๋ยวตั้งให้ไม่หรอกเดี๋ยวพี่ต้อยเราชื่อวันที่หนึ่ง
ตลับเม็ดเห็นบ่คุณ
บ่เห็นมาแถวไต
เม็ดนึงมัน แปดแปดแปดได้
แปด
รวมทั้งหันคือเม็ดนึงแต่เคยบ้ามดูหาคือแปดแปด
บ้าไปแล้ว เอาพอ นอนฝันได้ตัวดีนะเนาะ แม่นบ่เด่น
แม่น
เออ ไอติ๊กบ่ไหวไอติ๊ก
แล้วคอยจังบอกให้ดอกตัวใดตัวใดก็ดี
โอเคบอกนะ
อีโพเอ้ยมาบอกเลขเขาเด้อมาเอเทิร์นเธอลูกเขาหลานเดี๋ยวได้มานี่นะ
พอดีมืออื่นมือ แม่น
ได้ตัวดีย่างซื้อยุงเงิน
อีลุงล่ามาบอกเลขเด้อลุงล่าเด้อ
ก่อนอย่าลืมบอกนะ
ลงกินมาซอยนะ
เออ ดู
สามสองสามสอง
ได้นะ
สามสองสาม
บ่
เออ
สองมา
ตอนเล่ายังอยู่เนาะเราไปหา พอมึงนะเป็นเซี่ยวเดียวเด้
สวัสดีค่ะ 24 ล้านก่อนป้า
อกับข้าวนะฮะ
24 ล้านก่อนว่า30 ล้านไปรวดเดียวเลยแม่บ่ต้องเอา24 ล้านน่ะ24 ล้านมันสองใบบ่30 ล้านมันห้าใบเนาะ
ใส่แถว
แม่ลำชุดใหญ่ไปเลยแต่ว่ามื้อนี้หนูฝันว่าหนูได
บ่หาออกเนาะไอ้คุ้มนี่มันไปยาก
้ปลานะงวดนี้น่ะ
ไปเรื่อยๆลบเด้อบัดนี้ลบเด้อไปเรื่อยๆบัดนี้
เอาเข้าทางใดเอาเข้าทางนี้เหรอ
เอาหัวกันไดย้ายก็ได้
เบิ่งโทรทัศน์หนูเต็มอยู่พี่
ไป ไปเด้อ
เอาโทรทัศน์ออกก่อน
เอาหัวกันไดย้ายออกก็ได้
ค่ะเอาโทรทัศน์
เอาเฮานี่บ่
ออมฮีเดพร
อ้อมพ้นไม่ดีกว่าบ่
ข้างในนี่โต๊ะอยู่นี่โต๊ะ
ค่ะ
เออบ่ได้ต่อเอาย้ายก็ได้
ไม่ต้องอ้อเลย
เอานี่นะ
เงือกเอาเลยเนาะ
โอ้เฮาเดซ่ะ
เอาอันยับย้ายออกก็ได้ตรงกิน
เออได้อยู่มั้งเคยไม่ต้องย้ายก็ได้
โอ้ยไปโจมหาเลย เขาได้เอาข้างหลังก็จะเอาข้างหน้าเอาข้างหลังก่อนแล้วจึงมาข้างหน้าปะ
เอาข้างหลังก่อน
เออเอาข้างหลังก่อนหนูให้เอาข้างหลังหนูชอบข้างหน้า
คุณบ่ โอ้ยเนาะ
เอา
มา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 สมา
ไปไป
มาเลยโจมา
เข้าข้างหลัง
ทำมาข้างหลังข้างหน้าน่ะไป
โห
เบอร์แล้วสองไอ้น้องลุยเดียวเลยแล้วแบบนี้ฮะ
โจสเต็ปรถ
ป่านชีย่าน ไปสิเอาข้างหน้าไปสิเอาข้างหลัง
เบิ่งหัวได้ ว่างไว้นี่ให้เพิ่นหมุนเอง เพราะเฮามีฮู้จักว่าหมุนทางเลอ หมุนทางหน้าทางหลัง
ตีนทางนี้มันต่ำ ตีนทางนั้นมันสูง เซาะไหม เสียมมา เสียม จก ลุงทินนะ เสียมจก
เสียมเบอร์
อ่ะ เลิกเอามาลูก
โอเค
อ่ะลูก
เจ้า
มันใหญ่กว่าเบิดครับ
อันเดค่ะ ค่ะ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่เสาสุดท้ายแล้ว ลุงทินกำลังหันอยู่กล้องน็อตตัวนู้นน่ะ ลุงทินหันอยู่น็อตหลังนู่น ยับมาอีก เออ ตีนยันโลด เออ มันคาผ้าบ่ เออ ได้การ โอ้ หัวหน้าช่างข่อยได้การ ได้การ แฮงใหญ่ แฮงน้อยกับแฮงใหญ่เนาะ ไปนำกัน
โอ้ ไปซุกเสาผู้ช่วย
มันจะไปยุ่ง เออ บ่ต้องไปยุ่งนำข้าดอกเฮานะ เฮาเป็นแค่ท่านผู้ชม คนตีนะอยู่ดาก
เหยียบ
<laughs> นี่เฮ็ดไวก็แล้วไว ได้การค่ะ มื้อแลงนอนเอาเลขเด้อ วันที่ 29 30 วันที่ 1 กะโป๊ะเชะละซุมเฮา ช่างมาดื้อแท้อันนี้ก็ได้ เล่นกันปานเสี่ยวนะสาวกับหลาน
ใหญ่มาพร้อมเดียว
ไปๆ มาๆ แล้วสิเอาเมียก่อนหน้าแล้ว ข้อยว่านะ
โอ้ย ค่ะ เป็นได้ผู้สาว
ค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ สำหรับเสาบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่ครบเบิดหกเสาแล้วนะคะ เสาปูนค่ะ ข้อยก็ยังคิดแบบใด อ๋อ เขาเฮ็ดแบบนี้ ข้อยนึกว่าสิเอามาต่อแต่ตีนมันซั่นดอก ข้อยบ่คิดว่าลุงถิ่นสั่งมาแบบนี้นะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน เขาบอกเอามาตอกตีน เขาบอกเอามาต่อตีนเสา หนูว่าต่อแบบใดเด้ เขาสิบากแบบใด
สั่งแขกมายกคือพร้อม
หนูคิดแบบนั้นละเบอ หนูเลยว่า อ้าว ลุงถิ่นครับ มันสิใส่แบบใด เสาแค่ตีนมันนี่นะ หนูคิดแค่นี้ไง พอมาเห็น โอ้ย ช่างเนาะ สบายแล้วบัดนี้ค่ะ บ่หักบ่พังละ สังกะสีก็ได้ใหม่แล้วค่ะ ก็ขอบคุณแม่ต้อยเยอรมันนะคะ แม่ลิซ่า แล้วก็แม่ลินนะคะ สำหรับข้าวเหนียวนะคะ กระสอบละ 1,400 เด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวค่ะคุณแม่ ค่ะ เดี๋ยวสิมาจ่ายค่าช่างกันก่อนนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แม่ต้อย แม่แหม่ม แม่ลิน แม่เกวลิน แม่ลิซ่านะคะ แล้วก็แม่ FC ทุกๆ คนนะคะ ที่เป็นกำลังใจพวกหนูมาตลอดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเด้อ ค่ะ
ที่เฮาร่วมแรงร่วมใจ เอาแค่ว่า
เก็บไปเบิดแล้ว นั่นละ มันละลงมาแรงนี่นะ สกรูสกรอก ค่ะ อันนี้ก็จ่ายค่าช่างนะคะเด้อ เพิ่นขอนำคนละ 600 ค่ะ ก็ขอบคุณช่างนะคะเด้อ ที่มาเฮ็ดให้น้องนะมื้อนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวไป
<laughs>
<coughs> บ้านเฮาก็แล้วเลยนะคะนะ บ้านน้องเด่นเนาะค่ะเนาะ กะข้าวสารกะเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 1,400 เนาะค่ะ ค่าข้าวสารเนาะค่ะเนาะ เหลือจักบาทบัดนี้
อันเด เอ็มร้อยค่ะ กินไหมคะ
เออ เอาแล้วเด้อ สปอนเซอร์เอ็มร้อยนะ
จะไปกินซีมือ จะให้มันได้หกเท่า
เร็วแฮงมื้อนี้นะ สุดยอดเลย
เวลามาให้ค่อยกับบุญค่อยลา
นั่นล่ะ ข้อยยังว่าไปหาสางสิเลยเด้ ข้อยเว้า
พอดีมันคันไดเพิ่นมาตัวนี้เนาะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าอันนี้ก็
ติบข้าวเด้
มันเดียวช่างไหนอันดาวไปหาเลยแล้วชนะมัน
เฮ้ย เฮ้ย ติบข้าวเจ้าเลย
เด้มาซะ
โอ้ ลืมเลยนี่ก็
เดี๋ยวนี้ได้ของน้อยๆ เหี้ย
เนาะ
เอาแม่เอาไปกินแล้วเอากินเลย กินมีกระโดด
เห็นเห็นติบข้าว
ไปเลยไปได้บ้าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ